จากภาพแสดงปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต2สปีชีส์แต่ละช่องมีปฏิสัมพันธ์ได้มากกว่า1แบบ อ่ะวิธีการอ่านตารางนี้ก็คือบวกกับบวกคือความสัมพันธ์ชื่ออะไรไม่รู้แต่เป็นความสัมพันธ์แบบ A บวกกับบวกทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็น mutualism ไหม mutualism นะคะหรือว่าเป็น proto cooperation ก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันเป็นบวกบวกคือ ฝั่ง สมมุตินะฝั่ง1กับฝั่ง2สิ่งมีชีวิต1กับสิ่งมีชีวิต2ได้ประโยชน์ร่วมกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ผีเสื้อกับดอกไม้นกเอี้ยงกับควายอันนี้เป็น proto cooperation เนาะถ้า mutual ก็อย่างเช่น อะไรอะ ไรโซเบียมในรากพืชตระกูลถั่วอะไรก็ว่าไปนะคะประมาณนั้น นะ โอเคอันนั้นคืออยู่ด้วยกันเราได้ประโยชน์เป็นความสัมพันธ์แบบ A อีกฝ่ายบวกอีกฝ่ายลบเป็นความสัมพันธ์แบบ B อันเนี้ยความสัมพันธ์แบบ B ก็อีกฝ่ายบวกอีกฝ่ายลบ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของปรสิตก็ได้นะอีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ก็คือปรสิตอย่างเช่นเห็บเหากาฝาก ความสัมพันธ์แบบบวกกับศูนย์เป็นความสัมพันธ์แบบ D บวกกับศูนย์บวกกับศูนย์น่าจะเป็น commensalism commensalism คืออิงอาศัยอีกฝ่ายได้ประโยชน์อีกฝ่ายเฉยๆหนูดูนะมันแตกต่างกันนะอันนี้บวกกับลบบวกกับลบคืออีกฝ่ายต้องเสียประโยชน์ด้วยนะก็คือเราเสียเลือดเสียเนื้อถูกไหมเวลามีพยาธิแต่บวกกับศูนย์คือเฉยๆเราไม่ได้ไม่เสียอะไรแต่เขาได้ประโยชน์อย่างเช่นต้นไม้ที่ขึ้นเป็นแบบต้นแนวอิงอาศัยไม่ใช่แบบกาฝากนะถ้ากาฝากเนี่ยมันจะเจาะรากทะลุเข้าไปในต้นไม้แล้วดูดกินน้ำใช่ไหมแร่ธาตุอะไรต่างๆแต่บวกกับศูนย์เนี่ยมันแปะเฉยๆต้นไม้ก็ไม่ได้แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือแย่ลงเฉยๆแต่ไอ้ต้นไม้ที่เป็นอิงอาศัยเนี่ยได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบ D น่าจะเป็นพวก commensalism นะคะ commensalism A น่าจะเป็น mutualism นะคะส่วน B เนี่ยน่าจะเป็นปรสิตส่วน D เนี่ยน่าจะเป็น เรื่องของ comment เนาะเดี๋ยวครูฝ้ายเขียนให้ ลบกับลบลบกับลบต่างฝ่ายต่างเสียประโยชน์ตรงนี้น่าจะเป็น competition อย่างเช่นต้นไม้ แข่งกัน ต้นไม้แข่งกันโต ศูนย์กับลบอันนี้จะเป็นภาวะที่เหมือนแบบภาวะต่อต้านอะภาวะที่มันมีการหลั่งสารออกมานะคะ คือ อย่างเช่นแบบ ฉันต้องหลั่งสารอะไรบางอย่างออกมาปกติอยู่แล้วแต่ดันไปทำให้เธอตายอย่างเช่นเรื่องของลาเพนิซิเลียมที่หลั่งเพนิซิลินอะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของผนังของพวกแบคทีเรียนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นศูนย์กับลบ มันใช้ชีวิตปกติของมันอะแต่ว่าดันแบบสารที่มันสร้างโดยปกติของมันไปทำให้อีกฝั่งหนึ่งแบบแย่อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นพวก amensalism F เฉยๆ ไม่มีอะไรภาวะเป็นกลาง อันนี้ก็คือภาวะเป็นกลางไม่ได้แบบ อย่างเช่นเสือกับต้นหญ้า อันเนี้ยไม่มีผลอะไรต่อการ0-0นะคะ เขาถามว่าข้อความใดต่อไปนี้ถูกหรือผิด การพรางตัวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม camouflage นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่พบได้ในปฏิสัมพันธ์แบบ B ถ้าข้อสอบสมัยก่อนอาจจะถามเข้าว่า A B C D E F เนี่ยคือความสัมพันธ์อะไร แต่ข้อสอบแบบใหม่น่าจะถามแนวนี้มากขึ้น ก็คือแบบมากกว่าแค่จำต้องเข้าใจและประยุกต์ได้ การพรางตัวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมพบได้ในปฏิสัมพันธ์แบบ B เราก็ย้อนมาดูก่อน B คือปรสิตโอเค ตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของ เฮ้ย ที่จริงล่าเหยื่อก็ได้นะ บวกลบอะพาราสิตเนี่ยสามารถที่จะเป็นไอ้นี่ได้ด้วย predation ภาวะล่าเหยื่อก็ได้นะ B อ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งบวก อีกฝ่ายหนึ่งลบ ปรสิตเนี่ยจะไม่ถึงขั้นตายทันที แต่มีผลเรื่อยๆ predation เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีผลถึงชีวิตเลย อย่างเช่นเสือดาวล่ากวางนะคะ บวกลบ การพรางตัวให้กลมกลืนสามารถพบได้ในปฏิสัมพันธ์แบบ B ใช่ เวลาเหยื่อมันจะหลบ predator พวกผู้ล่า มันจะอาจทำให้ตัวเองให้มันเนียนๆ อย่างเช่นพวกตั๊กแตนบางตัวที่แบบมันทำตัวเองให้เหมือนใบไม้กิ่งไม้ เพื่อให้หลบจากผู้ล่า คือพวกแบบนก พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หนอนบางชนิดก็จะทำให้ตัวเองตาคล้ายๆกับตาของนก มันจะได้แบบไม่โดนล่า อันนี้ก็ถือว่าเจอได้ การพรางตัวเนี่ยเจอได้ในพวกที่เป็นเหยื่อนะคะ หรือบางครั้งพวกที่เป็นเสือ หรือพวกที่เป็นผู้ล่าอาจจะมีการพรางตัวในแง่ของการที่แบบทำให้ตัวเองเนียนกับสิ่งแวดล้อมจะได้จู่โจมออกไปได้ง่ายขึ้นก็เป็นไปได้ ต่อมาในปฏิสัมพันธ์แบบ C เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้อง ในปฏิสัมพันธ์แบบ C สปีชีส์หนึ่งมีผลต่อความอยู่รอดหรือฟิตเนสของอีกสปีชีส์หนึ่งและมีความรุนแรงถึงชีวิตเสมอ competition กับ predation จะไม่เหมือนกันตรงที่ว่า predation มักจะมีผลต่อชีวิตทันที แต่ competition เนี่ยมันจะไม่ตายทันที แต่ก็เบียดเบียนกันไปเรื่อยๆ อย่างเช่นต้นไม้สูงแข่งกัน2ต้น มันไม่ได้ทำให้อีกต้นตายทันที แต่มันก็จะเบียดเบียนกันไปอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือผิด ไม่จำเป็นต้องรุนแรงถึงชีวิตเสมอ ตรงนี้ผิด เชื้อราเพนิซิเลียมและแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสมีความสัมพันธ์แบบ E อ่ะถูกต้องสเตปโตคอคคัสก็คือเป็นแบคทีเรียเนาะเพนิซิเลียมมันจะหลั่งเพนิซิลิน ซึ่งไปยับยั้งการสร้างผนังของแบคทีเรีย ผนังเซลล์ของแบคทีเรีย นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ถูกนะคะ ถูก มีความสัมพันธ์แบบ E ได้ ความสัมพันธ์แบบ F F ในที่นี้คืออะไร ภาวะที่มันเป็นกลาง เขาเรียกว่า neutralism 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 เหมือนคำว่า neutral อะรู้สึกยังไงกับคนนี้กลางๆกลางๆคือ neutral นะคะ ปฏิสัมพันธ์แบบ F เกิดจากการที่สิ่งมีชีวิตทั้งสองสปีชีส์มี fundamental niche ที่คล้ายกันมาก อันนี้ในชีตเราอาจจะไม่มีรูปนี้ แต่ให้ดู มันจะมีคำว่า fundamental niche กับ realized niche fundamental niche เนี่ยคือเป็นเหมือนแบบ พื้นที่อาศัยที่ในอุดมคติเลย อยู่ได้ยังไงบ้าง อย่างเช่น ไอตัวสอนของคาลามาลัสเนี่ย ไอที่มันเป็นลักษณะของ เพรียง ตัวเนี้ย fundamental niche ที่จริงมันอยู่ได้ตั้งแต่สูงสุดของน้ำขึ้นกับต่ำสุดของน้ำลงมันอยู่ได้หมดเลย แต่พอมาจริงๆ เป็นเรื่องจริง ปรากฏว่า realized niche ของไอ้เพรียงตัวเนี้ยมันอยู่ได้แค่ตรงนี้ เพรียงสองสปีชีส์อะเพรียงขาวกับเพรียงฟ้าแล้วกัน ปรากฏว่าในชีวิตจริงเพรียงขาวอยู่ได้แค่ด้านบน ถือว่าเป็น realized niche เป็น niche จริงๆ niche ในชีวิตจริงเนี่ย อยู่ได้แค่นี้ เพราะอะไร เพราะว่ามันไปโดนกับอีกเพรียงอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ realized niche หรือว่า niche จริง ๆ ของเขาอะอยู่แค่ตรงนี้เหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ลามลงไม่ได้ เพราะว่ามันแข่งกันอยู่ ถ้า fundamental จริงๆ ถ้าไม่มีสีฟ้าตัวเนี้ย ตัวขาวจะมาได้ถึงตรงนี้เลย อ่ะ แต่พอมาจริง ๆ ก็ได้แค่นี้ ปฏิสัมพันธ์แบบ F เกิดจากการที่สิ่งมีชีวิตทั้งสองสปีชีส์มี fundamental niche ที่คล้ายกันมากเดี๋ยวนะ ความสัมพันธ์แบบ F อ้าว ความสัมพันธ์แบบ F คือความสัมพันธ์แบบกลางๆ ไม่มีผลต่อกัน แสดงว่าเขาไม่มี fundamental niche ที่คล้ายกันไม่มี ต้องบอกว่าไม่มี มันถึงเป็นกลางไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันมี fundamental niche คล้าย มันจะเกิด competition แบบอีเพรียงสองชนิดเนี้ย มันจะแข่งกัน เพราะว่ามันมี fundamental niche คล้ายกัน คือมีพื้นที่อาศัยคล้ายกัน มันจะแข่งกัน แต่ถ้าอย่างเช่นเพรียงตรงเนี้ยไปขึ้นบนหัวของปลา อีเพรียงชนิดนี้ขึ้นตรงหิน เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่า fundamental niche ต่างกัน มันก็ไม่ compete กัน อีกอันนึงขึ้นบนหัวปลา อีกอันนึงขึ้นบนหาด อย่างเงี้ย มันจะมาแข่งกันยังไงล่ะ มันก็ไม่แข่งกันนะคะ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของข้อสอบแนววิเคราะห์ครูมั่นใจว่าหลังจากที่เราจบตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถมองออกแล้วว่าเออฉันจะเจออะไร พูดง่ายๆก็คือ รู้ละว่าจะไปแบบเจอศัตรูหน้าตาแบบไหนนะคะ พยายามเจอข้อสอบนี้พยายามวิ่งเข้าหานะคะ เวลาเราไปหาหนังสือแนวข้อสอบต่างๆ เพราะว่ามันมาแน่แบบนี้ โดยเฉพาะใครที่เน้น PAT 2นะคะ พยายามทบทวนตรงนี้ให้ดีแล้วฝึกฝนเหนือกว่าการที่รู้ว่าแนวออกยังไงคือการฝึกฝนทำซ้ำ เมื่อไหร่ก็ตามทำซ้ำจะถึงเกิดความเชี่ยวชาญนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
เด็กๆคนไหนสนใจคอร์สชีวะที่รวบรัดตรงจุดนะคะ เก่งทุกจุดออกเน้นทุกจุดจำปูพื้น จากไม่มีพื้นฐานสามารถที่จะเก่งชีวะได้เลยนะคะ คอร์สครูฝ้ายมีทั้งทำเกรด คอร์สสอบเข้ามีรีวิวจากรุ่นพี่ทั่วประเทศ สอนมาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ประสบการณ์สอนเนี่ยไม่ต้องห่วงแน่นอนไปทดลองเรียนได้ที่ www.stepforward.in.th